จิตใต้สำนึกมีพลังมหาศาล เป็นยักษ์ใหญ่ที่มีพละกำลังสุดประมาณ มีหน้าที่ฟังคำสั่งอย่างเดียว กล่าวกันว่า จิตใต้สำนึกเปรียบเสมือนเด็กอายุ3 ขวบ แต่มีศักยภาพ มีพลังอำนาจ เฉกเช่นพระเจ้า เป็นนายใหญ่ที่สุดในจักรวาล จิตใต้สำนึกเชื่อทุกอย่างที่เราบอกเขา จิตใต้สำนึกไม่สงสัย ไม่ตั้งคำถาม ไม่กลัวว่าจะทำไม่ได้ หน้าที่ของเด็กคนนี้ที่ชื่อจิตใต้สำนึก คือปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเดียว จิตใต้สำนึกมีตัวตนอยู่จริง มันฉลาดมากและฟังคำสั่งเราตลอดเวลา มันฟังคำสั่งเราผ่านความคิดและความรู้สึก คนที่ชีวิตสับสนยุ่งเหยิง เพราะสื่อสารกับจิตใต้สำนึกไม่ชัดเจน ส่งคำสั่งไปยังจิตใต้สำนึกแบบสับสน จิตใต้สำนึกมีพลังมหาศาล เป็นยักษ์ใหญ่ที่มีพละกำลังสุดประมาณ มีหน้าที่ฟังคำสั่งอย่างเดียว กล่าวกันว่า จิตใต้สำนึกเปรียบเสมือนเด็กอายุ3 ขวบ แต่มีศักยภาพ มีพลังอำนาจ เฉกเช่นพระเจ้า เป็นนายใหญ่ที่สุดในจักรวาล จิตใต้สำนึกเชื่อทุกอย่างที่เราบอกเขา จิตใต้สำนึกไม่สงสัย ไม่ตั้งคำถาม ไม่กลัวว่าจะทำไม่ได้ หน้าที่ของเด็กคนนี้ที่ชื่อจิตใต้สำนึก คือปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเดียว จิตใต้สำนึกมีตัวตนอยู่จริง มันฉลาดมากและฟังคำสั่งเราตลอดเวลา มันฟังคำสั่งเราผ่านความคิดและความรู้สึก คนที่ชีวิตสับสนยุ่งเหยิง เพราะสื่อสารกับจิตใต้สำนึกไม่ชัดเจน ส่งคำสั่งไปยังจิตใต้สำนึกแบบสับสน จิตใต้สำนึกมีพลังมหาศาล เป็นยักษ์ใหญ่ที่มีพละกำลังสุดประมาณ มีหน้าที่ฟังคำสั่งอย่างเดียว กล่าวกันว่า จิตใต้สำนึกเปรียบเสมือนเด็กอายุ3 ขวบ แต่มีศักยภาพ มีพลังอำนาจ เฉกเช่นพระเจ้า เป็นนายใหญ่ที่สุดในจักรวาล จิตใต้สำนึกมีพลังมหาศาล เป็นยักษ์ใหญ่ที่มีพละกำลังสุดประมาณ มีหน้าที่ฟังคำสั่งอย่างเดียว กล่าวกันว่า จิตใต้สำนึกเปรียบเสมือนเด็กอายุ3 ขวบ แต่มีศักยภาพ จิตใต้สำนึกมีตัวตนอยู่จริง มันฉลาดมากและฟังคำสั่งเราตลอดเวลา มันฟังคำสั่งเราผ่านความคิดและความรู้สึก คนที่ชีวิตสับสนยุ่งเหยิง เพราะสื่อสารกับจิตใต้สำนึกไม่ชัดเจน ส่งคำสั่งไปยังจิตใต้สำนึกแบบสับสน จิตใต้สำนึกมีพลังมหาศาล เป็นยักษ์ใหญ่ที่มีพละกำลังสุดประมาณ มีหน้าที่ฟังคำสั่งอย่างเดียว กล่าวกันว่า จิตใต้สำนึกเปรียบเสมือนเด็กอายุ 3 ขวบ แต่มีศักยภาพ มีพลังอำนาจ เฉกเช่นพระเจ้า เป็นนายใหญ่ที่สุดในจักรวาล จิตใต้สำนึกมีพลังมหาศาล เป็นยักษ์ใหญ่ที่มีพละกำลังสุดประมาณ มีหน้าที่ฟังคำสั่งอย่างเดียว กล่าวกันว่า จิตใต้สำนึกเปรียบเสมือนเด็กอายุ 3 ขวบ แต่มีศักยภาพ จิตใต้สำนึกมีตัวตนอยู่จริง มันฉลาดมากและฟังคำสั่งเราตลอดเวลา มันฟังคำสั่งเราผ่านความคิดและความรู้สึก คนที่ชีวิตสับสนยุ่งเหยิง เพราะสื่อสารกับจิตใต้สำนึกไม่ชัดเจน ส่งคำสั่งไปยังจิตใต้สำนึกแบบสับสน จิตใต้สำนึกมีพลังมหาศาล เป็นยักษ์ใหญ่ที่มีพละกำลังสุดประมาณ มีหน้าที่ฟังคำสั่งอย่างเดียว กล่าวกันว่า จิตใต้สำนึกเปรียบเสมือนเด็กอายุ 3 ขวบ แต่มีศักยภาพ มีพลังอำนาจ จิตใต้สำนึกมีพลังมหาศาล เป็นยักษ์ จิตใต้สำนึกมีพลังมหาศาล เป็นยักษ์ใหญ่ที่มีพละกำลังสุดประมาณ มีหน้าที่ฟังคำสั่งอย่างเดียว กล่าวกันว่า จิตใต้สำนึกเปรียบเสมือนเด็กอายุ 3 ขวบ แต่มีศักยภาพ จิตใต้สำนึกมีตัวตนอยู่จริง มันฉลาดมากและฟังคำสั่งเราตลอดเวลา มันฟังคำสั่งเราผ่านความคิดและความรู้สึก คนที่ชีวิตสับสนยุ่งเหยิง เพราะสื่อสารกับจิตใต้สำนึกไม่ชัดเจน ส่งคำสั่งไปยังจิตใต้สำนึกแบบสับสน จิตใต้สำนึกมีพลังมหาศาล เป็นยักษ์ใหญ่ที่มีพละกำลังสุดประมาณ มีหน้าที่ฟังคำสั่งอย่างเดียว กล่าวกันว่า จิตใต้สำนึกเปรียบเสมือนเด็กอายุ 3 ขวบ แต่มีศักยภาพ มีพลังอำนาจ จิตใต้สำนึกมีพลังมหาศาล เป็นยักษ์ จิตใต้สำนึกมีพลังมหาศาล เป็นยักษ์ใหญ่ที่มีพละกำลังสุดประมาณ มีหน้าที่ฟังคำสั่งอย่างเดียว